เรายังมีเรื่องของสกู๊ปดีๆจากทางไทยเบฟในตอนที่ชื่อว่าโครงการธรรมยาตราครับรักป่าหนึ่งร้อยปีจังหวัดเชียงรายไปรับชมครับ
เราทุกคนจะมีความร่มเย็นเป็นสุขหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งแวดล้อมที่รายล้อมตัวเราอยู่นั้นอุดมสมบูรณ์หรือไม่ เดี๋ยวนี้วิกฤตสิ่งแวดล้อมกำลังคุกคามพวกเราอย่างหนักหนาสาหัสมากหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาวิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมก็คือการฟื้นฟูดูแลป่าต้นน้ำให้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ โครงการธรรมยาตราบวชป่าร้อยปี และเราก็จึงเลือกเอาต้นไม้ที่มีอายุประมาณร้อยปีขึ้นไปแล้วก็ประกอบพิธีบวชป่าให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเราได้ตระหนักรู้ถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมว่าวันนี้ถ้าเราไม่หันมาฟื้นฟูดูแลรักษาป่าต้นน้ำลำธารวันข้างหน้าลูกไทยหลานไทยจะอยู่กันอย่างยากลำบากแต่ถ้าสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์สิ่งเหล่านี้ก็เป็นหลักประกันความร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันของเราทั้งหลาย ปีนี้เราเป็นปีนำร่องโครงการพอปีหน้าเราก็จะขยายผลไปยังแปดจังหวัดล้านนาภาคเหนือโครงการของเราจะเข้าไปถักทอเครือข่ายแล้วก็สานสัมพันธ์จนกลายเป็นกลุ่มก้อนของกลุ่มคนที่เรียกกันว่าธรรมยาตรารักป่าร้อยปี นั่นก็คือเราร่วมมือกับมูลนิธิผืนป่าในใจเราแล้วก็ภาคราชการวันนี้ก็จะเห็นว่ามีนายอำเภอมีผู้นำชุมชนมาร่วมงานกับเราคนหนึ่งคนคนเล็กๆหนึ่งคนนะไม่มีกำลังพอที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมแต่เมื่อเราแต่ละคนมาร่วมไม้ร่วมมือกันก็จะเกิดมวลรวมแห่งพลังมหาศาล สุขาสังคสะสามัคคีความสามัคคีของหมู่คณะนำมาซึ่งความสุขฉะนั้นถ้าเราร่วมมือกันแน่นอนเราจะไปได้ไกลกว่านี้มากอยากไปได้ไกลเราต้องไปด้วยกัน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน